พระเจ้าทรงเป็นผู้ให้โอกาสใหม่แก่ชีวิตที่พังทลาย โดยเน้นย้ำว่า ไม่ว่าชีวิตจะล้มเหลวด้วยสาเหตุใดก็ตาม พระเจ้าก็พร้อมที่จะสร้างสิ่งใหม่ให้เสมอ ประเด็นหลักที่นำเสนอคือ พระเจ้าทรงเป็นผู้ให้โอกาสใหม่ แม้เมื่อเราทำผิดพลาดที่สุดในชีวิต ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดหรือล้มเหลว แต่พระเจ้าไม่ได้ตัดสินเราจากอดีต พระองค์พร้อมที่จะให้เราเริ่มต้นใหม่เสมอ โดยไม่มีเงื่อนไขว่า ความผิดนั้นหนักหรือเบาเพียงใด 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ระบุว่า ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์จะเป็นคนใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ พระเจ้าทรงให้โอกาสใหม่ แม้เมื่อชีวิตถูกทำลายด้วยความอยุติธรรม บางครั้งชีวิตที่พังทลายไม่ได้เกิดจากความผิดของตัวเอง แต่เกิดจากความอยุติธรรม หรือการถูกทำร้ายจากผู้อื่น พระเจ้าไม่เคยลืมหยาดน้ำตาของผู้ที่ถูกทำร้าย และจะให้โอกาสใหม่ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง โยบบทที่ 42 ข้อที่ 10 แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรงฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองให้แก่โยบ เป็นสองเท่าจากที่เคยมี พระเจ้าทรงให้โอกาสใหม่ แม้เมื่อชีวิตเหมือนพังไม่เหลืออะไรเลย ชีวิตที่ล้มเหลวจนหมดสิ้นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทอง ชื่อเสียงหรือครอบครัว ยังไม่ใช่จุดจบในสายตาของพระเจ้า พระองค์สามารถสร้างชีวิตใหม่จากซากชีวิตที่พังทลายได้ โยบบทที่ 8 ข้อที่ 7 กล่าวว่า แม้การเริ่มต้นจะเล็กน้อย แต่บั้นปลายจะรุ่งเรืองยิ่งนัก พระเจ้าให้โอกาสใหม่ เพราะพระเยซูได้ตายและฟื้นคืนมาเพื่อเรา หัวใจสำคัญของข่าวประเสริฐคือ การสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู การฟื้นคืนพระชนม์เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า ชีวิตที่ตายแล้วสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในพระเจ้า พระเยซูทรงตายเพื่อปิดอดีตที่ผิดพลาด และฟื้นขึ้นมาเพื่อเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่จากพระเจ้าจะนำไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา เมื่อพระเจ้าให้โอกาสใหม่ พระองค์ไม่ได้เพียงแค่ทำให้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิม แต่มีเป้าหมายที่จะนำเราไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า และยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอ ชีวิตของโยเซฟที่ถูกพี่น้องขายเป็นทาส แต่พระเจ้าทรงยกเขาขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดอันดับสองของประเทศอียิปต์ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดในอดีต ให้เป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลว และความสิ้นหวัง ให้เชื่อมั่นว่า พระเจ้ามีแผนการใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอ และชีวิตใหม่ในพระองค์จะดีกว่า และมีคุณค่ามากกว่าชีวิตที่เคยพังทลายไป